เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่พอให้จดจำ พอเปล่าพอเปล่านี่นะฉันฝึกเพลงเพื่อเอาไปประกวด
ประกวดอะไร
นี่ไง
ขอเชิญเยาวชนร่วมประกวดมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นข้นแซ่บปึก Talent Contest นี่สำลีอธิบายดิ
เยาวชนคือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 14 ปี แต่ไม่เกิน 25 ปี สำลีเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่า พี่ใช้คำว่าเยาวชนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่อย่าเพิ่งเสียใจไปพี่ นี่ ดูข่าวนี้เลย นาซาส่งทูตอวกาศไปคุยกับมนุษย์ต่างดาว ดู
อุ้ย ผู้หญิงด้วย หน้าตาก็ธรรมดาด้วยนี่ ฉันสวยกว่าฉันก็มีสิทธิ์ไปได้สิ
เหรอ นี่แล้วแกถามมนุษย์ต่างดาวยังก็อยากเจอแกป่ะ
โอ้โหพอสำลีว่าสำลีเนี่ยแหละเหมาะที่สุดเลือกสำลีดีกว่าเพราะสำลีเคยประกวดหนูน้อยยุวทูต
โอ้โหนี่พอเลยทั้งสองคนนี่มันต้องเลือกจอร์จนี่เพราะเด็กๆอ่ะจอร์จเคยเป็นแชมป์โดดหนังยางมาก่อนรู้จักยืดหยุ่นได้
เลือกฉันเหมาะที่สุดเพราะว่าฉันเคยเป็น
เฮ้ย
เคยเป็นไรอ่ะ
อีสุกอีใส
ใช่คนไทยอ่ะเจ๋งๆทั้งนั้น นาซามองข้ามหัวคนไทยไปได้เยี่ยงไร
บีบี บูบู นายเรียกบีบีมาใช่ไหม
ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ คือผมเองเนี่ยนะครับทุกคนที่เป็นคนเรียกดร.กำชัยมาเพราะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยต้องแสดงศักยภาพแสนยานุภาพสักนิดหนึ่ง
อย่างเช่นต้องโชว์ให้พวกมันรู้ว่าแม่ไม้มวยไทยนี่มีอะไรมั่งนี่เว้ยมนโหนนั่งแท่นเห็นกวาดลาน สุดท้ายคือกวางเหลียวหลัง
อันหลังเป็นแม่ไม้มวยไทยเอาไว้ใช้ถีบ
มาของว่าบ้าง นอกจากนี้เรายังมีอาหารไทยอาทิเช่นต้มยำแกงเผ็ดแกงเป็ดแกงไก่แกงเนื้อแกงหมูแกงกวาง
และสุดท้ายก็กวางเหลียวหลัง ไอ้กวางตัวที่มึงกินในหม้อแกงมันดันหันหลังให้ปืนโดนยิงไงงอก
ใช่ใช่
ทุกคนฟังทางนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรับทราบไว้เลยนะครับว่าผมกับดร.กำชัยเนี่ยเราอยากให้พี่เพชรเนี่ยได้แสดงภูมิปัญญาไทยโดยการเข้าทรงติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว
เสียใจค่ะพี่เพชรไม่อยู่ไปเข้าทรงไมเคิลแจ็คสันที่อเมริกานู่น
เป็นไงเห็นไหมเรียกมาก็เสียเที่ยว
งั้นเราต้องใช้แผน B เราต้องหาตัวแทนซึ่งเป็นทูตอวกาศคนไทยไปแข่งกับกวางเหลียวหลัง นาซา
พอใส่ครับทางด้านโน้นนะเขามั่วกันใหญ่แล้วยุ่งกันใหญ่แล้วเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะครับคุณช่วยเรียกไปห้ามหน่อยดินะ
บ้าที่สุดเลยอะ
ใช่เลย
คิดจะชวนกันบ้างไหม ไม่มี
คุณอย่าบอกนะว่าคุณเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวด้วยเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะแต่ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วล่ะ เนี่ย เขาเป็นพ่อของเพื่อนฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ ไม่ได้เป็นโรคอะไรด้วยแต่อยากอยู่โรงพยาบาล
แล้ว พาไปเช็คสมองยัง
เช็คแล้วเขาไม่ได้บ้านะ นี่ เขาเคยเอารูปมนุษย์ต่างดาวให้ดูด้วยอ่ะยานอวกาศก็มีหมาอวกาศก็มี
ว่าไงนะ
หมาของมนุษย์อวกาศไง
ใช่ใช่นี่ หนูเคยเห็นข้าวโพดมนุษย์ต่างดาวหรือยัง แบบต้มก็มีนะแบบคั่วก็มีแบบปิ้งยังมีเลย
ว่าไงนะ
ปิ้งปิ้งไงปิ้งปิ้งแต่ไม่ได้ปิ้งอย่างเดียวนะนี่ มันยังทำสัญลักษณ์ไว้ที่ทุ่งข้าวโพดเพื่อให้พวกมันตามมาเลยนี่
เหมือนลูกเสือที่หักกิ่งไม้กันหลงทาง เหมือนซินเดอเรลล่าที่ถอดรองเท้าให้เจ้าชายตามหา เหมือนเอื้อยอ้ายที่เอารำข้าวเรียกแม่ประบู
พอแล้วมั่วไปใหญ่แล้วมันมีจริงที่ไหนแล้ว
หนูรู้ไหม ที่ลุงมาที่เนี่ยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามนุษย์ต่างดาวนี่มันส่งคลื่น ตามหาลุงแต่ในโรงพยาบาลคลื่นมันมาไม่ถึง ลุงเลยมานี่ เอามอง ไม่เชื่อใช่ไหมลุงมีหลักฐานนะเอา
ลองคิดดูถ้าทูตอวกาศคนไทยติดต่อต่างดาวได้ก่อนนาซาพวกเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
แค่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าไม่น่าเป็นไปได้
แต่เราพูดภาษาต่างดาวไม่ได้จะเป็นทูตได้ยังไงอ่ะ
และที่สำคัญเราพูดไม่เข้าหูมันจะคุยมันรู้เรื่องได้ไง
ที่สำคัญมันจะมีหูเปล่ากูก็ไม่รู้
ใช่ที่สำคัญมันอาจจะไม่มีหูหรืออาจจะไม่มีหัวไปเลยก็ได้
ที่สำคัญไม่มีหูไม่มีหัวแล้วจะคุยได้ยังไงอ่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยคนที่ได้ถูกรับเลือกนะก็จะถูกออกทีวีดังไปทั่วโลกเลย
ไอ้นั่นน่ะไม่สำคัญหรอก
สำคัญที่สุดพูดภาษาต่างดาวไม่ได้ฝึกเอาก็ได้เนาะ
ถึงพูดไม่เข้าหูนะค่อยๆพูดเดี๋ยวก็เข้าหูก็ได้นะ
แม้มันจะไม่มีหูกวงนี่ใช้ภาษาใบได้เว้ย
ถึงแม้มันจะไม่มีหูหรือไม่มีหัวแต่เราก็ลูบหางเอาก็ได้
ถึงแม้ไม่มีหูหัวหางเราออกทีวีเฉยๆก็ได้
นั่นไงขอแค่ได้ออกทีวีทุกอย่างทำได้
แต่นอกจากเรื่องการออกทีวีผมอยากให้ทุกคนเนี่ยระลึกเอาไว้เสมอว่าการเจรจาสร้างสันติคือพันธกิจที่สำคัญที่สุด
เดี๋ยวในด็อกนี่มึงกำลังพูดภาษาต่างดาวว่าไม่รู้เรื่องแปลให้ง่ายหน่อยสิเว้ย
ก็แปลว่าเราจะต้องเจรจากับต่างดาวไม่ให้มาทำลายล้างโลก เพราะว่าทูตอวกาศคือตัวแทนของมวลมนุษยชาติ
ใช่เพื่อมนุษยชาติ
แล้วถ้าพูดไม่ถูกหูล่ะ
เดี๋ยวแล้วถ้าพูดไม่ถูกหูซึ่งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะเกิดสงครามอวกาศ Star Wars ขึ้นได้นะ
โอ้ ใช่
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา